สัปดาห์ที่ เก้า หน่วยวันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่ สิบ วันจันทร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยคุณครูยุพาเอี่ยมเจริญสุข และคุณครูยุวดีนามอาสา สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกับครูปอเช่นเดิมนะคะ ในวันจันทร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เราเรียนหน่วย วันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่ สิบ นะคะ หน่วยเสริมประสบการณ์ย่อย พระราชประวัติของรัชกาลที่ สิบ นั่นเองนะคะ พระราชประวัติพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต เสด็จพระราชสมภพ พศสองพันห้าร้อยเก้า ทรงศึกษาต่อที่โรงเรียนคิงมิด เมืองซีฟอร์ด ประเทศอังกฤษ พศสองพันห้าร้อยสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด ทรงศึกษาต่อในโรงเรียนเตรียมทหารรันทรุง กรุงแคนเบอริง ประเทศออสเตรเลีย วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ทรงผนวชณพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม วันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด กองทัพอากาศทูลเกล้าถวายเกียรติบัตร ครูฝึกการบินเครื่องบินขับไล่ เอฟ ห้า พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทรงเข้าถวายฝึกหลักสูตรนักบินโบอิ้ง เจ็ดสามเจ็ด ของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน และทรงสำเร็จหลักสูตร วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เสด็จขึ้นครองราชย์ สืบราชสันติวงศ์ต่อพระราชบิดา ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ คุณครูได้เล่าพระราชประวัติพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ ให้เด็กๆฟังไปอย่างคร่าวๆแล้วนะคะ แล้วคุณครูก็มีใบงานมาฝากเด็กๆเช่นเดิมนะคะ เป็นใบงานระบายสี ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ ของเราให้สวยงามตามจินตนาการของน้องนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายภาพมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ และท้ายคลิปนี้ในสถานการณ์ที่โควิดกำลังระบาดอย่างนี้นะคะ คุณครูอยากฝากให้เด็กๆทุกคนล้างมือให้บ่อยๆนะคะ ก่อนออกจากบ้านก็สวมใส่แมสทุกครั้งนะคะ และหลีกเลี่ยงการไปอยู่ในที่ชุมชนแออัดตามห้างร้านสรรพสินค้าต่างๆนะคะ หลีกได้เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ เพื่อป้องกันเพื่อที่จะรับเชื้อโรคมาเข้าสู่เด็กๆนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ